สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในคลิปนี้ กบจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะทำการยกย้ายราศีในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้าง โดยในวันที่ 14 พฤศจิกายนของปี 2563 นี้ ในเวลา 2:50 น.ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และจะอยู่ไปโดยประมาณ 4 เดือนครึ่งนะคะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 เลยล่ะค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญค่ะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตค่ะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ ความรู้เท่าทันในธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาในเรื่องของความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูง รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารีค่ะ มีคุณธรรมและจริยธรรมสูง และมักเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดีอีกด้วยล่ะค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสมบูรณ์พูนสุข ความอุดมสมบูรณ์ และยังหมายถึงในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อีกด้วยนะคะ และเมื่อถึงคราวที่ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษนั้น จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com ค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วง 4 เดือนครึ่งถัดจากนี้ไป ดาวพฤหัสบดีเมื่อทำการยกย้ายราศีแล้วจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีเรียกว่าจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร เรียกว่าเข้าเรือนมรณะของชาวราศีมิถุนค่ะ โดยเป็นเรือนที่ 8 แก่ชะตาราศีเกิดของชาวราศีมิถุนนะคะ ก็ส่งผลให้ดาวพฤหัสบดีนั้นเข้าเกณฑ์พินทุบาทค่ะ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทนั้นถือว่าเป็นจุดมุมอับกับดวงชะตานะคะ ดังคำโครงของครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า จันทร์กับชีวาเป็นแปด อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมิถุนนั้นมีเหตุแห่งความร้อนใจค่ะ บางท่านอาจจะมีเหตุแห่งการเจ็บไข้ได้ป่วย บางท่านอาจจะมีเหตุให้ย้ายที่อยู่ที่ทำงานนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการงานเนี่ยมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปแบบเกินความคาดหมายเลยละค่ะ ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการถูกอิจฉาริษยาหรือว่าการโดนเลื่อยขาเก้าอี้เอาไว้บ้างนะคะ โดยชาวราศีมิถุนนั้นมีเกณฑ์จบจากสิ่งหนึ่งและเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับอีกสิ่งหนึ่ง แล้วย้ำเลยนะคะว่าสิ่งที่ท่านจะต้องไปเริ่มต้นนั้นจะดีกว่าเดิมค่ะ เรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งไปเริ่มต้นใหม่กับอีกสิ่งหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นใหม่นั้นจะดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ข้อดีนะคะท่านก็จะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของเงินเงินทองทองจากคนรักคู่ครองจากหุ้นส่วนจากเพศตรงข้ามจากคู่สัญญาหรืออาจจะเป็นจากชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับในเรื่องของมรดกหรือว่าได้รับผลประโยชน์จากประกันภัยจากประกันชีวิตหรือได้ผลประโยชน์เก่าๆซึ่งอาจจะ เป็นการทำอะไรบางอย่างที่คงค้างมาเนิ่นนานแล้วนะคะจากคู่สัญญาก็จะเป็นไปได้ค่ะที่จะได้รับผลประโยชน์ที่ไม่คิดว่าจะได้แต่ก็กลับได้รับแบบไม่คาดคิดเป็นต้นค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของข้อเสียบ้างนะคะ ทางด้านข้อเสียที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรในจุดพินทุบาทหรือว่าเป็นมุมอับกับดวงชะตานี้แหละค่ะก็จะส่งผลให้กับชาวราศีมิถุนนั้นมีโอกาสที่เรียกว่าผู้ใหญ่จะไม่ค่อยให้รับผู้ใหญ่จะไม่ค่อยให้การสนับสนุนเหมือนในช่วงที่ผ่านมา หรือว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นไปตามแผนที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นัก หรือว่ามีการโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่ที่ทำงานหรือว่าสถานศึกษาค่ะ เรียกว่าโยกย้ายกันเพื่อเตรียมการไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วก็ สำหรับบางท่านนะคะควรระมัดระวังในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานให้ดีค่ะ หากท่านมีเหตุในการโต้แย้งกับผู้บังคับบัญชาของท่านขอให้มีความอดทนให้มากๆค่ะ มิฉะนั้นเนี่ยหากท่านไปโต้แย้งกับเจ้านายของท่านหรือว่าผู้บังคับบัญชาของท่านแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะหลุดจากตำแหน่งก็ได้ค่ะ ดังนั้นขอให้ท่านมีความอดทนให้มากๆนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้หลุดจากตำแหน่งแต่อาจจะถูกโยกย้ายหรือสำหรับบางท่านเนี่ยถ้ามีดาวเสียตั้งรับอยู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นตกงานได้เลยทีเดียวค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนั้นทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมนะคะ ถ้าท่านทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลมรู้จักที่จะ โอนอ่อนผ่อนปรนก็ท่านก็จะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังให้ระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะคะรวมถึงบุพการีของท่านเช่นคุณพ่อคุณแม่ของท่านนะคะมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยและสำหรับบางท่านอาจมีโอกาสในการพลัดพรากจากกันหรือว่ามีโอกาสสูญเสียได้ด้วยค่ะ และเพื่อความไม่ประมาทนะคะท่านควรพาผู้ใหญ่ของท่านหรือว่าพ่อแม่บุพการีของท่านเนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะเพื่อจะได้รู้ว่า สุขภาพของผู้ใหญ่ของท่านหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บุพการีของท่านนั้นเนี่ยมีสุขภาพต้นทุนของร่างกายเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อที่จะได้ดูแลกันได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของรักๆใคร่ๆนะคะตั้งแต่ในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายนถึงวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 นี้ ความรักของชาวราศีมิถุนนั้นเรียกว่าไม่ค่อยสมหวังนักนะคะสำหรับคนโสดควรประคับประคองตัวให้โสดเช่นเดิมไปก่อนค่ะ เพราะช่วงนี้เนี่ยความรักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธนะคะ จะมีคนเข้ามาโปรยเสน่ห์ให้ท่านรู้สึกหัวใจเต้นแรงหรือว่าหายใจติดขัดได้ค่ะ หากว่ามีความรักในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ มักจะมีความทุกข์มากกว่ามีความสุขค่ะ และสำหรับผู้ที่มีคู่แล้วนะคะหากท่านมีคนรักคู่ครองของท่านอยู่แล้วก็ขอให้ชาวราศีมิถุนที่มีคนรักคู่ครองนั้นมันดูแลเอาใจใส่และประคับประคองความรักของท่านให้ดีและก็ให้ระวังในเรื่องภัยจากมือที่สามอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะการค้าของท่านถือเป็นช่วงเวลาที่ยังทำกำไรได้ดีค่ะโดยเฉพาะงานที่ทำแบบเป็ดเขาเรียกว่างานที่มันจบเป็นจ็อบๆไปนะคะหรือว่าท่านที่ทำงานแบบ สั่งให้ทำตรงจุดนี้พอเสร็จแล้วก็ไปต่ออีกจุดนึงไอ้ลักษณะแบบนี้ค่ะเรียกว่างานที่ทำแบบเป็นจ็อบๆอย่างเงี้ยค่ะท่านจะได้มีโอกาสทำงานได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้งานบ่อยครั้งขึ้นอีกด้วยละค่ะ และท่านไม่ควรจะบุ่มบ่ามลงทุนอะไรเพิ่มเติมอย่างใหญ่โตในช่วงดังกล่าวนี้นะคะก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 นี้ที่จะถึงเนี่ยค่ะก็ อย่าเพิ่งบุ่มบ่ามลงทุนอะไรให้มันใหญ่โตในช่วงเวลาดังกล่าวนี้สำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทุนหรือว่าเปิดธุรกิจใหม่นะคะท่านควรชะลอตัวเอาไว้ก่อนแล้วไปเริ่มหลังวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 ไปแล้วค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดียังอยู่ในตำแหน่งที่เป็น8กับชะตาราศีเกิดของชาวราศีมิถุนนะคะ ท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็น8ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปลา ตามบทประพันธ์นะคะก็หมายถึงช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินเป็น8นั้นทำอะไรก็ดูว่าจะผิดไปซะหมดเลยล่ะค่ะเรียกกันว่าหายใจก็ยังดูผิดเลย ก็อันนี้ คือท่านจะไม่ค่อยได้รับน้ำใจหรือว่าการช่วยเหลือเผื่อแผ่จากคนอื่นเท่าไหร่นักบางทียังโดนหมั่นไส้หรือว่าโดนอิจฉาริษยาหรือว่าโดนจับผิดเอาง่ายๆอีกด้วย อีกทั้งตนเองเนี่ยหากไปช่วยเหลือใครเนี่ยถือเป็นช่วงเวลาทำคุณบูชาโทษค่ะ ดังนั้นชาวราศีมิถุนหากจะขันอาสาไป ช่วย ทำสิ่งใดให้กับใครนะคะเรียกว่าอย่าไปขันอาสารับสิ่งใดมาเป็นธุระแห่งตนจะดีที่สุดค่ะ ต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างบางทีคนโบราณเขาบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคือบางทีเราไปช่วยเหลือเขาเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองอ่ะกลับมาเดือดร้อนเองในที่สุดค่ะ อาจารย์กบก็ขอฝากคาถาณเมตตาเอาไว้ให้กับชาวราศีมิถุนเอาไว้ใช้งานกันสักนิดนึงนะคะ เรียกว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรอยู่ในจุดที่เป็นมุมอับกระดวงชะตาเนี่ยบางทีก็จะโดนเพ่งโทษเอาได้ง่ายๆหรือว่าทำอะไรมันก็ดูผิดในสายตาของคนอื่นง่ายๆซะอย่างนั้นแหละดังนั้นคาถาณเมตตาเนี่ยเรียกว่าเมื่อใช้สวดใช้ภาวนาแล้วจะทำให้ใครเห็นใครก็รักนะคะใครเห็นใครก็เมตตาค่ะ โดยคาถานั้นจะเริ่มต้นด้วยการท่องนะโม3จบก่อนนะคะ แล้วตามด้วยคาถาว่าณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันติอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ ให้ท่านเสกเป่าสัก3คาบนะคะแล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบหน้าไปตลอดจนถึงท้ายทอยหรือจะใช้เป็นการเสกแป้งผัดหน้าหรือว่าจะใช้เสกน้ำเพื่อล้างหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นคาถาเมตตามหานิยมที่ใช้แล้วก็จะช่วย ทอนกำลังของดาวพฤหัสบดีที่เดินอยู่ในจุดมุมอับที่ทำให้ โดนหมั่นไส้ได้ง่ายหรือว่าโดนเพ่งหรือว่าโดนจ้องจับผิดหรือว่า เรียกว่าทำอะไรก็ผิดไปง่ายๆเนี่ยจะได้ทุเลาเบาบางลงไปบ้างค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ ท่านหลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะช่วงไหนที่ดวงเราไม่ค่อยดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับมากจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงเราดีอยู่แล้วนะคะบุญก็จะช่วยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ โดยการทำบุญนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นค่ะ และอาจารย์กบขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการเสริมดวงชะตาให้เกิดความสุขความสำเร็จและช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้กับชาวราศีมิถุนดังนี้ค่ะ ในช่วง4 เดือนครึ่งถัดจากนี้ไปนะคะ ให้ท่านหมั่นทำบุญด้วยสังฆทานสดบ่อยๆค่ะ ซึ่งสังฆทานสดนั้นก็จะประกอบไปด้วยดอกไม้ธูปเทียนข้าวสวยอาหารคาวอาหารหวานผลหมากรากไม้และเงินค่ะซึ่งเงินนั้นจะเป็นจำนวนเท่าใดก็ได้นะคะแต่ขอให้เกินอายุของท่านค่ะ ซึ่งสังฆทานดังกล่าวนี้เรียกว่าเป็นสังฆทานสดค่ะดังนั้นการทำสังฆทานนะคะหลายๆครั้งเนี่ย เราเวลาเราไปถวายสังฆทานเราก็มักเจอพระสงฆ์เพียงรูปเดียวนะคะ ลักษณะแบบนั้นนะคะเรียกว่าสังฆทานไม่ครบองค์สงฆ์ค่ะ ถ้าสังฆทานที่แท้จริงตามแบบโบราณจริงๆนะคะท่านจะนิยมให้ถวายกับ คณะสงฆ์อย่างน้อย4รูปขึ้นไปค่ะ ซึ่งในลักษณะการทำแบบนี้ถือว่าหาทำได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะโดยส่วนใหญ่เวลาเราไปถวายสังฆทานเนี่ยเราก็มักจะได้ พบกับพระสงฆ์ที่มารับสังฆทานเพียงแค่รูปเดียวซึ่งลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ลักษณะของการถวายสังฆทานกับคณะสงฆ์แบบเต็มรูปแบบนะคะ โดย ส่วนตัวของอาจารย์กบเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกถวายสังฆทานสดในวันพระค่ะ เพราะว่าภิกษุสงฆ์เนี่ยจะลงศาลามาเพื่อรับสังฆทานจากญาติโยมอย่างพร้อมเพรียงกันทุกรูปเลยละค่ะ เรียกว่าทั้งวัดเนี่ยมีอยู่กี่รูปในวันพระเนี่ยพระสงฆ์ก็จะลงมาพร้อมเพรียงกันทุกรูปเลยเรียกว่ามงลงกันลงศาลากันแบบหมดวัดเลยละค่ะ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็ให้อุทิศบุญส่วนกุศลนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแบบเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ เรียกว่าในวันที่ท่านทำสังฆทานสดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ท่านอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแบบเฉพาะเจาะจงให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ท่านนั้นมีปัญหาติดขัดหรือว่าทำให้ท่านเกิดอุปสรรคในเรื่องต่างๆโดยการทำบุญแบบสังฆทานสดในลักษณะนี้ว่ากันว่าจะได้บุญที่เร็วและแรงค่ะถือว่าเป็นบุญในการแก้กรรมที่ดีมากๆอีกวิธีหนึ่งเลยละค่ะ อาจารย์กบก็ต้องขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนั้นโชคดีมีความสุข ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เอ็นดูใครเห็นใครก็เมตตานะคะทำงานอะไรก็ขอให้ท่านนั้นเหนื่อยน้อยๆค่ะแล้วก็ได้เงินมากๆหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้มีโชคลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ